สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศร ดั้มซิ่งครับ ย้ายหน้างานครับ เราจะถมสระครับ นะครับ ตรงหญ้าเขียวๆตรงนั้นครับ งบสามหมื่นครับ ถมสระครับ เป็นงานทอยครับ งานทอยปากบ่อครับกำลังเคลียร์พื้นที่ให้รถดำลงมาครับ ก็อยู่บ้านสองคอนเหมือนเดิมครับ แต่ว่าคนละที่ครับ งานในบ้านเก็บเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ ดินสวยมากครับ หน้าดินเป็นลูกรังเม็ดเล็กๆครับ รังเม็ดเล็กๆ ไปครับ เดี๋ยวรอชมตอน ไปถึงสระครับ ไป นี่แหละครับ พื้นที่ที่เราจะถมครับ งบสามหมื่นครับ งบสามหมื่นบาท ทำไร่นาส่วนผสมครับ ดินค่อนข้างเปียกครับ รถดำก็ คนขับรถดำก็มาลุ้นครับ ว่าจะวิ่งได้ไหมครับ ดินค่อนข้างเปียกครับ รถดำมีหนักใจครับ ไม่รู้เขาจะเอาสูงแค่ไหนครับ เคลียร์ให้รถดำไปไปไปก่อนครับ ไปครับเดี๋ยวรอชมตอน ตอนตักครับ ไปกันเลย ครับ <coughs> หลังจากเคลียร์สระเสร็จครับไล่ขี้เลนไล่เศษหญ้าเศษผักตบออกครับ ต่อมาบ่อดินครับ ถมสระครับ ช่วงเย็นๆวันนี้ทำโอครับวันนี้ ครับรถไถลูบทางให้เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นครับ ห้าโมงเย็นรถดำห้าคันวิ่งประมาณ ไม่ถึงสามร้อยเมตรครับ โดนลุมอีกแล้วครับ ตักลูกลังก็ได้พักอยู่ครับแต่ว่าตักดินงานดินนี่ไม่ได้พักเลยครับ ผมสะไม่ได้เลือกดินครับ เดี๋ยวรอชมตอนเต็มครับ ตักแล้วอัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่ ใกล้เต็มแล้วครับเดี๋ยวจิ๋ว แม่ลังครับ เที่ยวแรกครับเดยวจิ๋ว ควันขโมงเลยครับ ไปได้ครับ ต่อด้วยรถเท่าแก่ครับ แต่แม่ลังครับ แต่ว่านะแต่ว่าพื้นที่นาแม่ยายแม่ยายผมนะโล่ลูกลังสวยครับ ขุดดูลูกลังสวยมากเลยครับ เที่ยวที่สองครับรถเท่าแก่ครับ แล้วก็นัตตี้เที่ยวที่สามครับ ลุ้นกันครับจะเป็นยังไงครับ นะครับ ที่เทก็เลี้ยวเข้าตรงที่เดอะจิ๋วเลี้ยวเข้าก็ประมาณร้อยเมตรครับลงไปตรงนั้น เดี๋ยวรอชมตอนเต็มครับ เต็มแล้วครับรถเท่าแก่ อ้าวขออีก ปุ้งกีหนึ่งครับมาจัดให้ครับ นี่ครับ ไปแล้ว ต่อด้วยนัตตี้ครับ กำลังถอยมาครับ ติดแล้วครับอ้าว มาแล้วครับ คุณตลบอบอวนเลยครับ งานนี้รถไถกับแบคโคมีเหนื่อยครับ วิ่งระยะเผาขนรถไถก็ได้ดันทุกเที่ยวเลยครับ ลูกลังก็เป็นเม็ดขาวๆครับ เต็มแล้วครับนัตตี้เที่ยวที่สาม ไปแล้วสบายๆครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องบ่าวไกรศร ดั้มซิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ